ครับก็สวัสดีกันยามบ่ายนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมเป็นวันหยุด อีกวันหนึ่งนะครับ เนื่องจากสัปดาห์นี้ หยุด สามวันนะครับผม ต่อเนื่องมาถึงวันจันทร์หยุดชดเชยนะครับเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆบางท่านก็อาจจะไปทำงานนะครับ ส่วนวันนี้ก็ เป็นวันหยุดนะครับก็เลยมีเวลามา ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ซึ่งองค์นี้ที่เพื่อนๆชมอยู่ตอนนี้ก็คือ เป็นพระ หลวงปู่ทวดนะครับ หลังตัวหนังสือนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตัวหนังสือมองไม่เห็นแล้วล่ะ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะ เขาใช้งานมาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผ่านการใช้งานมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ ผมอดไม่ได้ที่จะแกะ ออกจากกรอบเพราะว่า ดูในกรอบแล้วเราไม่ มองไม่รู้ว่าพระมีความหนาความบางเท่าไหร่ แต่เมื่อแกะออกมาจากกรอบแล้วก็ มารู้ความหนาความบางนะครับว่า เป็นยังไง ส่วนจะแท้หรือจะยังไงก็มาศึกษาร่วม ชมไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นเซียนนะครับ เพื่อนๆก็ รับชมเพื่อความเพลิดเพลินนะครับหรือ ถือซะว่าศึกษาไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆถือซะว่าศึกษาไปด้วยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ บางท่านที่เขา เป็นเซียนเขาก็ ดูปุ๊บเขาก็รู้ปั๊บนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นนี้เป็นรุ่นปีพอศสองพันห้าร้อยห้านะครับเพื่อนๆซึ่งมีตัวทอทหารอยู่ตรง ตรงใต้นี้นะครับตรง ผมก็ ไม่มีอะไรจะ ชี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่า อยู่ตรงใต้หน้าแข้งนี่ก็แล้วกันนะครับผม ตัวทอทหารนะครับ ด้านหลังจะเป็นตัวหนังสือแต่ว่า ไม่ชัดแล้วนะครับตัวหนังสือไม่ชัดแล้ว ที่ผมอยากแกะดูผมอยากแกะดูเนื้อหานะครับเนื้อหาว่า เนื้อหาของท่านนะ เป็นเนื้ออะไรกันแน่เป็นเนื้อทองแดงหรือว่าเป็นเนื้อ อะไรนะอีกอย่างหนึ่ง ผม จำชื่อไม่ได้แล้วพอจะพูดก็จำชื่อไม่ได้แล้ว เนื้อสำริดนะครับมาว่าเป็นเนื้อทองแดงหรือว่าเป็นเนื้อสำริดนะครับ นี่ครับตัวทอทหารนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ คือจริงๆองค์นี้ผมก็เคยลงให้เพื่อนๆชมแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่ได้แกะนะครับมันไม่สุด ก็เลยแกะให้เพื่อนๆชมเลยดีกว่าคือแกะ แกะกรอบ พลาสติกออกไปเลยนะครับ เพื่อให้หายความข้องใจนะครับเพราะเราเองก็อยากดูเนื้ออยากดูขอบเหมือนกันว่า ขอบเหรียญเป็นยังไง รุ่นนี้ถ้าสวยๆก็ก็มีการ เล่นหากันอยู่ราคาอยู่อยู่ที่หลักหมื่นอยู่นะครับรุ่นนี้ อยู่ที่หลักหมื่นอยู่ หมื่นต้นๆนะครับ องค์ก็ค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับ ค่อนข้างสวยอยู่ ค่อนข้างสวยเลยแหละ ติดอยู่อย่างเดียว ติดที่ ใบหน้าท่านไม่ค่อยคม ใบหน้าท่านไม่ค่อยคมนะครับ แต่เป็นพระองค์ที่ผม พกติดตัวตลอดนะองค์นี้ ผมจะพกติดตัวตลอด เป็นความรู้สึกแบบ ส่วนตัวนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดกับผมแล้วจะมีความผูกพันกัน คือไปไหนมาไหนผมต้องพกท่านติดตัวตลอด ส่วนองค์นี้ก็คือลงไปแล้วนะครับ ผมมั่นใจว่าเป็นเนื้อเงินแน่นอน ครับผม ก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ